干嘛？
你你那样太太迷人了。听我的。
大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็วันนี้พูดจีนเก่งของเราก็ขอไร้สาระสักนิดนึงนะคะ พาเพื่อนๆไปเสพอาหารตาอาหารใจกันสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ จากเรื่อง You Are My Hero นะคะ หรือว่าคุณคือป้อมปราการของฉันนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคำศัพท์คำไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ
干嘛？
คำแรกเลยนะคะ นางเอกมองหน้าพระเอกแล้วถามว่า干嘛干嘛ก็คืออะไรมีอะไรนั่นเองนะคะ
这样就好。
โอเคค่ะ พระเอกมีความหึงเล็กน้อยนะคะ รูดซิปขึ้นมาถึงคอเลย แล้วพูดว่า这样就好了这样就好了ก็แปลว่าแบบนี้ถึงจะดีนั่นเองนะคะ
不冷。
ต่อด้วยคำพูดของนางเอกนะคะ ก็คือว่า我不冷我不冷ก็คือฉันไม่ได้หนาวนั่นเองนะคะ คำว่า冷นะคะ แปลว่าหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย我不冷ก็คือฉันไม่หนาวนะคะ
你你那样太太迷人了。
โอเคค่ะ มาดูต่อนะคะ พระเอกพูดว่ายังไง พระเอกพูดว่าหนีหน้าย่างไทยนะคะหนีหนีหน้าย่างไทยคุณแบบนี้เนี่ยหน้าย่างก็คือแบบนี้นะคะไทยค่อนข้างที่จะหมีเหรินเลอไทยหมีเหรินเลอหมีเหรินแปลว่ามีเสน่ห์นะคะไทยหมีเหรินเลอก็คือเสน่ห์แรงเกินไปแล้วนะคะ ก็พระเอกจะสื่อง่ายๆว่าที่ต้องรูดซิปขึ้นนะคะ เพราะว่านางเอกเนี่ยเสน่ห์แรงเกินไปแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ
听我的。
กลบเกลื่อนความเขินด้วยการบอกว่าให้ทิ้งวอเตอร์ ทิ้งวอเตอร์ ให้ฟังที่ผมพูดนั่นเองนะคะ ฟังผมพูดนะคะ ฟังผมนะคะ ประมาณนี้นะคะ
来，跑步。
我跑不动了。
แล้วต่อด้วยประโยคที่ว่าไหลเผาปู้ก็คือมาวิ่งต่อนั่นเองนะคะ เผาปู้แปลว่าวิ่งนะคะ แล้วนางเอกว่าหัวเผาปูต้งอ่ะ ก็คือวิ่งไม่ไหวแล้วนั่นเองนะคะ เผาปูต้งนะคะ แปลว่าวิ่งไม่ไหวนะคะโอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะพอเป็นอาหารใจอาหารตาให้กับเพื่อนๆกันได้บ้างนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็มีคำศัพท์น่าสนใจหลายคำนะ อย่างเช่นคำว่าหมีเหรินนะคะหมีเหรินก็คือมีเสน่ห์นั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อนดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน